อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เราจะมาเรียนวิชาไวยากรณ์อาหรับนะฮูค่ะ แล้วก็จะมาต่อชนิดที่สองของฮูรุฟุลมาอานีกันเลย ชนิดที่สองนะคะก็คืออัสซูนาอียะอัสซูนาอียะนะคะแปลว่าสองอักษร หมายถึงคำคำบุพบทนะคะ คืออักษรที่มีสองอักษรนั่นแหละ อ่ะมาดูตัวอย่างกัน ที่เรายกมาวันนี้ก็มีคำว่า is อัล อัมนะคะอัน อิน เอา บัล อัน ฟี กอด ไก ลา ลัม ลัน เลา มา มิน ฮัล ยา เห็นไหมคะว่าเวลานับเนี่ย is นะคะก็คือฮัมซะเนี่ยตัวที่หนึ่งซาลตัวที่สองอลิฟหนึ่งลามสองฮัมซะหนึ่งมีมสองฮัมซะหนึ่งนูนสองเห็นไหมคะก็คือมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันอ่ะต่อมามาดูชนิดที่สามกันเข้าใจง่ายๆนะคะ ชนิดที่สามคือคำว่าอ่าก็คือชนิดที่สามอัสซูลาอีอัสซูลาซียะมาอัสซูลาซียะนะคะหมายถึงสามอักษร ตัวอย่างเช่นอีซาเห็นไหมคะฮัมซะตัวที่หนึ่งซานตัวที่สองและอาลิฟตัวที่สามอีซันนะคะอาลาอีลาเห็นไหมคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอันนะอินนะซุมมะรุบบะอ่ะสี่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นคำที่เป็นชัดดะนะคะ ก็เวลาเราเขียนคำอ่านเนี่ยก็จะเขียนแบบนี้เห็นไหมคะอันนาก็เป็นอันนาแบบนี้ ก็จะเป็นฮัมซะตัวที่หนึ่งนูนตัวที่สองและนูนตัวที่สามตัวนี้มีนูนสองตัวเราจะไม่เราจะไม่เขียนแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นคำอ่านนะ ก็เดี๋ยวอ่ะอินนานะคะเห็นไหมเราแยกตัวให้แล้วอินนาก็แบบนี้เลยฮัมซะตัวที่หนึ่งนูนตัวที่สองนูนตัวที่สามคำว่าซุมมาเขียนแยกให้แล้วก็เป็นซาตัวที่หนึ่งมีมตัวที่สองมีมตัวที่สามรุบบานะคะเราะตัวที่หนึ่งบาตัวที่สองและบาตัวที่สามต่อมาคำว่าซาฟาเห็นไหมคะซีนตัวที่หนึ่งบาตัวที่สองฟาตัวที่สามอาลาไอตัวที่หนึ่งลามตัวที่สองแล้วก็อาลิฟนะคะในรูปแบบเขียนท้ายคำนะคะแบบนี้ก็คือตัวที่สามไลต้านะคะลามตัวที่หนึ่งยาตัวที่สองตะตัวที่สามนะอัมนะคะนูนตัวที่หนึ่งไอตัวที่สองและมีมตัวที่สามก็คือง่ายๆนะคะสองอักษรกับสามอักษรเนี่ยก็คือจะนั้นง่ายหน่อยเห็นไหมคะก็คือตามรูปนี้เลยเขียนหนึ่งสองมีมีลามกับมีมนะมีสองตัว อันนี้มีฮัมซะซาลอาลิฟมีทั้งหมดสามตัว ค่ะก็ไปทบทวนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนชนิดที่สี่กับชนิดที่ห้าในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์